หัวข้อแรกที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้นะครับ คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายครับ
คุณทำเล่นๆ คุณได้ผลลัพธ์เล่นๆ คุณทำจริงๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์จริงๆ แน่นอน
มันจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขไหมคะ มีความสุขแล้วก็อบอุ่นเนาะแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวรอบโลกค่ะ
คนที่มีอนาคตเท่านั้นที่จะคิดถึงอนาคต
พี่จะช่วยให้ทีมของพี่ทุกๆคน หรือคนที่อยู่รอบตัวพี่เนี่ย ได้รับความรู้หรือถ่ายทอดความรู้ออกจากใจพี่เลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวินัยกับการทำศรีกรุงค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยในธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ถ้าเราไม่มีคน
ความลับมันอยู่ที่เราลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แล้วภาพมันจะค่อยๆออกมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เริ่มในวันนี้ เรารอให้มันชัดเจนครับ ชีวิตมันก็จะอยู่เหมือนเดิม
ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ เพื่อให้เขานะครับมีรายได้ที่มากขึ้น เพื่อให้เขาได้มีเงินไว้ ทำตามความฝันของเขานะครับ ให้ประสบความสำเร็จตามที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับ
ผมเชื่อมั่นนะครับว่า ทุกคนนะครับ ถ้าเราไม่หยุดทำนะครับ ทุกคนประสบความสำเร็จในศรีกรุงโบรคเกอร์ มีรายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนขึ้นไปทุกคนแน่นอนครับ
เงินของศรีกรุงเนี่ย หกพัน ล้านต่อปีนะก็จะวกกลับมาหาเราให้เรามีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนอย่างแน่นอน